ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับ ทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมานะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือแจกคอมโบตัวใหม่นะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นคอมโบ 4 vs 4 นะครับและเอาไว้ใช้ในโหมด rank ได้ใช้ทุกโหมดได้นะครับเนาะเอาเป็นว่าถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของ แบบว่าคอมโบโหดๆนะครับนอนเล่นยังไงก็ชนะอะไรประมาณนี้นะครับ 4-0 แน่นอนนะครับเนาะและคอมโบนี้นะครับเนาะเป็นคอมโบของพี่เองพี่ใช้ประจำนะครับเนาะย้ำนะครับว่าใช้ประจำนะครับเนาะและหวังว่าทุกคนนะครับเนาะจะใช้ตามด้วยนะครับเพราะว่ามันดีจริงนะครับของดีต้องบอกต่อนะครับเนาะไม่ใช่เก็บไว้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะอะไรไม่ดีพี่ไม่เอามาทำคลิปแน่นอนนะครับเนาะส่วนของดีๆ skill ดีๆประมาณนี้นะครับพี่ทำคลิปแน่นอนนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเนาะพร้อมกับวันนี้นะครับจะมาแจกคอมโบโหดๆนะครับเนาะย้ำนะครับว่า คอมโบของพี่จะแจกวันนี้นะครับสามารถเข้าชาร์จได้สามารถออกได้นะครับสามารถจุกได้ 1-4 ได้นะครับเนาะแล้วก็สามารถเป็น support ให้เพื่อนได้นะครับเนาะครบจบในสายเดียวเลยนะครับเอาเป็นว่าคอมโบเดียวนะครับแต่ไปได้ทุกสายเลยนะครับเนาะก็คือครอบจักรวาลเลยนะครับเนาะแค่คอมโบเดียวเท่านั้นนะครับเนาะไม่ได้เจาะจงนะครับว่าเราจะเล่นคอมโบอะไรประมาณไหนนะครับเนาะก็คือเราจะเอาแบบว่าไปทุกสายนะครับเนาะและเล่นได้ทุกทางนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับไม่ใช่ว่าไปแค่ชาร์จนะครับเนาะแต่ช่วยเพื่อนไม่ได้นะครับเนาะเข้าชาร์จได้อย่างเดียวอะไรประมาณนี้ไม่เอานะครับก็คือการเล่นต้องมีหลากหลายรูปแบบนะครับเนาะและต้องได้ทุกทางนะครับทุกคนเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนอันแรกนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของหมอคงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเป็นหมอคงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของ skill ทุกคนจะน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับ skill หมอคงนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า skill หมอคงนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับหวังว่าทุกคนนะครับเนาะน่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับเนาะ skill หมอคงนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็น skill ที่แบบว่าเป็นพุ่มไม้นะครับเนาะสามารถจุกได้นะครับเนาะและจุกได้นานมากๆด้วยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเวลาจุกเป็นเนี่ยไม่สามารถยิงโดนได้ด้วยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเอาไว้เข้าชาร์จศัตรูนะครับเนาะหรือว่าถอยออกมานะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับต่อมาก็จะเป็นทางด้านของไครอสนะครับก็คือสำหรับไครอสนะครับเนาะก็จะไปแบบว่า คอมโบนะครับเนาะกับ skill หมอคงเลยนะครับเวลาเราแปลงเป็นพุ่มไม้แล้วนะครับ skill ไคลอสนะครับเนาะก็จะช่วยนะครับเนาะในส่วนของตรงนี้ด้วยนะครับเพิ่ม EP นะครับเนาะหรือว่าเพิ่ม HP นะครับก็เรียกง่ายๆนะครับก็คือเพิ่มเลือดเห็ดนะครับเนาะให้เป็น EP นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็คือเพิ่มเลือดเห็ดให้เต็มแล้วมันจะเป็นแบบว่าโหมดที่2ก็คือแบบว่าจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับเนาะก็ถือว่าไคลอสดีนะครับเนาะต่อมาเป็นโมโคนะครับเนาะก็คือ สำหรับโมโคนะครับเนาะเอาเป็นว่าเป็นสาย support ให้เพื่อนอย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าเราจะเป็น support ไปในตัวนะครับเนาะก็คือ 1 เราจะเห็นด้วยนะครับเนาะ2เลยนะครับ4 vs 4นะครับก็คือมันหนีกันไม่ได้อยู่แล้วนะครับเนาะถ้าเรา mark ให้เพื่อนได้นะครับเนาะสัก1ตัวหรือว่าฝั่งนั้นนะครับเนาะเสียศัตรูหรือว่าเสียไป1คนนะครับเนาะก็คือเราจะได้เปรียบมากๆนะครับเอาเป็นว่าถ้าเรา mark ให้เพื่อน1ตัวและเราไปนะครับเนาะก็คือสังหารได้นะครับรู้จุดนะครับเนาะอันนี้นะครับมันจะดีมากๆนะครับและเราจะชนะไวนะครับเนาะแล้วก็มาโล่นะครับตัวสุดท้ายนะครับส่วน skill นะครับพี่จะเอาเป็นทางด้านของลิงนะครับเนาะนี่เลยนะครับ skill สัตว์เลี้ยงก็เป็นลิงกับกองไฟไปนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือต่อมานะครับเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยวพี่จะลองโหมด4-4ให้ดูแล้วกันนะครับว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับและอย่าลืมนะครับเอากองไฟไปนะครับเพราะว่าต้นเกมเราจะได้กลางกองไฟก่อนนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากลางกองไฟประมาณนี้เลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าอันนี้นะครับเนาะก็ให้เรากางกองไฟไปประมาณนี้เลยนะครับสุดจัดกันไปเลยนะครับทุกคนก็คือเมื่อเลือดเราเต็มนะครับมันจะเป็นสีม่วงประมาณนี้เลยนะครับเนาะและเรานะครับก็คือ สามารถนะครับเนาะสู้กับศัตรูได้แบบชิวๆแน่นอนนะครับทุกคนเพราะว่าเกมนี้นะครับพี่ไม่ค่อยชอบนะครับดาวกระจายประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็คือพี่ถนัดเป็นปืนมากกว่าโอ้โหดาวพร้อมกันเฉยเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า โอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโคตรเบื่อเลยนะครับ skill ตัวสีทองนะครับก็คือดาวพร้อมกันเฉยเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะเกมนี้ดูเพื่อนไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าที่แน่ๆเราก็ได้1 kill อยู่แล้วนะครับจังหวะนี้เพื่อนของเราก็นี่เลยนะครับเนาะสอยไปโอ้โหร่วงไปอีกหนึ่งนะครับเนาะแต่ก็เหลือคนสุดท้ายแล้วนะครับเนาะนี่นะครับคนนี้นะครับดูเหมือนจะเป็นนะครับเนาะเรียบร้อยนะครับก็ได้ไปอีกหนึ่งนะครับเนาะก็ถือว่าคนนี้นะครับน่าจะโหดแน่นอนนะครับเนาะเพราะว่าเก็บไปแล้วนะครับเนาะ2ตัวแล้วนะครับเนาะแล้วก็ไปต่อเลยแล้วกันนะครับตอนนี้นะครับเนาะเหลือ 1-1 แล้วนะครับและศัตรูอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับคาตานะสอยกันแล้วตอนนี้นะครับเนาะก็คือใครจะชนะนะครับเนาะดูเหมือนว่าฝั่งเราจะชนะไปนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็คือเรามาได้เกมหนึ่งแล้วนะครับเนาะมาพี่ขอโชว์พาวหน่อยแล้วกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าเกมนี้นะครับเนาะพี่จะชนะได้หรือเปล่านะครับเนาะและก็อย่างที่พี่บอกนะครับเนาะว่าถ้าเรามีกองไฟเราต้องการกองไฟต้นเกมนะครับมันจะได้2เกมนะครับเพราะว่ากองไฟมี2อันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนและเราก็จะออกด้านซ้ายนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะเป็นเทคนิคไปในตัวแล้วกันนะครับพี่จะออกด้านซ้ายตรงนี้นะครับเพื่อไปขึ้นเรือตรงนี้นะครับทุกคนหรือว่าหอดูสั่งการตรงนี้นะครับเนาะก็ ขึ้นมาตรงนี้ได้เลยนะครับและพี่จะมาดักตรงนี้เสมอนะครับเนาะเวลาพี่เล่นนะครับเนาะศัตรูอยู่ตรงนั้นนะครับทุกคนแต่ถ้าฝั่งนู้นขึ้นมาอีกนะครับเนาะเราสามารถจุกเป็นหญ้านะครับเนาะเพื่อดูได้นะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของเทคนิคนะครับเนาะแต่จังหวะนี้นะครับเพื่อนเราเข้าชาร์จเราสามารถคบให้เพื่อนได้นะครับแต่ศัตรูอยู่ตรงนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่เห็นแวบๆแล้วนะครับเนาะก็คือศัตรูอยู่ตรงนี้เลยนะครับเนาะโอ้โหยิงไม่โดนนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็คืออยู่ในนี้นะครับนี่นะครับเนาะก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับโอ้โหเพื่อนเราตุยนะครับเนาะไม่เป็นไรนะครับและตรงนั้นโดนชาร์จกันด้วยนะครับเนาะพี่จะไปช่วยตรงนี้ก่อนละกันนะครับก่อนที่แบบว่าจะไปสู้เพื่อนนะครับนอนนี่นะครับทุกคนก็คือได้อีก1 kill แล้วนะครับตอนนี้นะครับก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับเนาะเกมนี้ก็ปิดไปได้อีก1 kill นะครับทุกคนก็ชนะไปแล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเกมนี้พี่ขอโชว์พาวหน่อยละกันนะครับเพราะว่าไม่ได้โชว์พาวหลายเกมแล้วนะครับเนาะเอาเป็นว่าเกมนี้นะครับเนาะขอโชว์พาวแล้วกันนะครับขอเก็บ4แล้วกันมาดูแล้วกันนะครับจะได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าพี่ได้ปืนที่พี่ถนัดนะครับเนาะและด่านนี้นะครับเนาะเป็นด่านที่พี่ถนัดมากๆเลยนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าพี่โคตรถนัดนะครับเนาะเกมนี้นะครับทุกคนมาพี่จะเริ่มออกจากฝั่งซ้ายก่อนเลยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับและพี่จะไปอยู่ตรงกล่องนะครับเนาะเพื่อปาระเบิดนะครับทุกคนเพราะว่าเรา skill ลิงมานะครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็คือพี่จะปาระเบิดตรงนี้นะครับเนาะปาไปนะครับถ้าพี่ศัตรูยังไงก็เจ็บแน่นอนนะครับแต่ตรงนี้ไม่มีศัตรูนะครับและหวังว่าศัตรูจะมาชาร์จนะครับเรียบร้อยนะครับเนาะเราจะจุกลิงนะครับเนาะได้1 kill แล้วตอนนี้นะครับเนาะและอีกตัวที่2นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะเราได้ตัวที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเปิดมาได้2ตัวแบบนี้นะครับสบายแน่นอนนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าชิวๆเลยนะครับเนาะเปิดมาได้2ตัวประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับและเพื่อนเราของเรานะครับเนาะก็ได้ดาวนะครับจังหวะนี้ครับก็คือนี่เลยนะครับตรงนี้ได้อีก1 kill นะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าช้ำได้ด้วยนะครับเนาะและเหลือตัวสุดท้ายนะครับตรงนี้นะครับเนาะพี่ได้4เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่าเก็บฉี่ไปแบบซิลๆเลยนะครับเนาะก็ถือว่าเพื่อนไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและเกมสุดท้ายนะครับหวังว่าจะชิวๆแล้วนะครับเนาะเพราะว่าน่าจะไม่มีการพลิกได้แล้วนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่า skill พี่นะครับเนาะสามารถยิงไกลได้ด้วยนะครับสามารถเก็บสีได้แบบชิวๆเลยนะครับก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับหลายคนยังไม่รู้เลยนะครับเนาะว่า skill โคตรดีนะครับแต่ก็เป็น skill บ้านๆนะครับเนาะไม่ต้องอะไรมากนะครับถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากเล่นอยากได้นะครับที่จริง skill แรกนะครับเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับไม่ต้องเป็นลิงเสมอไปก็ได้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่าอันนี้นะครับพี่บอกเทคนิคแล้วกันนะครับจะเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้นะครับโคโน่ก็ได้ซากิยะก็ได้นะครับเนาะหรือว่าเป็นแบบว่าอีกหนึ่งตัวก็ได้เป็นตัวพุ่งก็ได้เป็นอะไรก็ได้นะครับเนาะพี่ก็ไม่ได้จำกัดอยู่แล้วนะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้นะครับตรงนี้ไม่ศัตรูนะครับขอ mark ให้เพื่อนก่อนละกันนะครับเพื่อการเล่นง่ายนะครับทุกคนนี่เลยนะครับพี่ mark ได้แล้วนะครับแถมได้ kill ด้วยนะครับเนาะก็ จัดไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนเพื่อนเข้าชาร์จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและได้เพียง1 kill นะครับตอนนี้เหลือ2ตัวสุดท้ายนะครับและเหลือ1ตัวสุดท้ายนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับเนาะเราจะเก็บได้หรือเปล่านะครับและพี่ต้องเข้าชาร์จแล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่เข้าชาร์จจังหวะนี้นะครับก็คือจะจบเกมไม่ได้เรียบร้อยนะครับเนาะก็จบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเนาะเราก็ได้ kill มาเยอะเหมือนกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าสุดจัดกันไปเลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นคอมโบที่โคตรโหดนะครับเนาะที่หลายๆคนมองข้ามนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับก็ถือว่าคลิปนี้นะครับทุกคนก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับได้คอมโบดีๆไปแล้วนะครับทุกคนก็อย่าลืม support พี่ด้วยการกดไลค์กดแชร์พี่หน่อยแล้วกันนะครับเนาะคนละ1ไลค์คนละ1แชร์ละกันนะครับเนาะและพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้คอมโบแบบไหนนะครับสายชาร์จสายลุยสายแท้งนะครับก็บอกมาได้นะครับเนาะเดี๋ยวพี่จัดให้นะครับสำหรับนี้นะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับเนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกันนะครับหรือว่าวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้ละกันนะครับบ๊ายบาย